สวัสดีจ้ามื้อนี้ตุ๊กตาอุดรสิมา เข้าครัวเนาะจ้ามาแกงปลาทูใส่วุ้นเส้นเนาะจ้าเนาะ เนาะจ้าเครื่องแกงของเฮาเนาะจ้าจะมีตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกแห้งจินดาเนาะจ้าเฮาตำแบบหยาบเนาะจ้า ตั้งน้ำเดือดๆเราใส่เลยเนาะจ้าเนาะเพราะปลาทูของเฮามันนึ่งไอ้ นั่นแล้วเนาะจ้า ต้อง บ่ได้เหม็นข้าวอีหยังเนาะจ้า แกงวุ้นเส้นใส่ปลาทูนี่ก็ใบมะกรูดฉีกของเฮานะจ้า ลงไปเลย ตั้งน้ำเดือดๆเฮาเทเครื่องแกงลงแล้วเฮาก็เอา ปลาทูลงเลยนะจ๊ะ ทูลงเลย ปรุงเลยนะจ๊ะ เครื่องปรุงของเฮาคือน้ำปลาร้านะจ๊ะปลาร้า ปลาร้าลงไปก็ตามชอบนะจ๊ะเด้อ ตามปริมาณวัตถุดิบของเฮาละจ้ะมีหน่อยมีหลายไผมักแบบ นัวลึกนัวบ่ลึกนะจ๊ะ นี่จ้ะตามมักใส่ปลาแดกหลายๆนะจ๊ะเนาะ ก็ แป้งนัวของเฮานะจ๊ะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อพี่น้องเด้อหวานสะลงไปนะจ๊ะเนาะ เกลือจักหยิบมือนะจ๊ะเมนูนี้เฮาสิใส่น้ำหลายจักหน่อยนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าวุ้นเส้นมันสิกินน้ำนะจ๊ะเฮาจะใส่น้ำหลายจักหน่อยเนาะ แกงวุ้นเส้นเฮาสิใส่น้ำหลาย จะเครื่องปรุงก็บ่มีอิหยังมากมายนะจ๊ะมีแค่นี้ แค่นี้นะจ๊ะแกงอีสานบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ เฮารอให้หม้อเดือดจักหน่อยเฮาให้มันแบบ เครื่องปรุงเครื่องหยังสุกแล้วเฮาจังสิได้มาไอ้ เอาส่วนผักส่วนวุ้นเส้นลงนะจ๊ะเนาะ ปรุงเครื่องปรุงเพิ่มจักหน่อยเนาะพี่น้องจ๊ะ ผงปรุงรสนะจ๊ะนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ เฮาก็เอาวุ้นเส้นลงไปเลยนะจ๊ะ วุ้นเส้นลงไปเลย นี่คือเมนูแกงปลาทูใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะเนาะอีสานบ้านเฮา อยู่กินแบบ บ้านๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๊ะ กินแบบนี้จ้าพี่น้อง ใส่หอมแดงเราลงไปเนาะจ้า ต้นหอม แล้วก็ต้นหอมผักชีของเราเนาะจ้าต้นหอมผักชีของเรานี่มันสิเป็นมันสิบ่สดปานใดเนาะจ้าเนาะเพราะว่าอยู่ในต่างแดนมันเราซื้อมาแล้วก็ กว่าเขาจะได้ขายอยู่ในมาร์ทมันซ้ำมาแต่อยู่ในมาร์ทแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ๋า เราก็อันนี้เพราะเราจำเป็นต้องใช้เนาะจ้าเราก็เลยต้องเอามาเนาะจ้าเนาะ พวกผักพวกหยังนี่ก็สิบ่สดคือของคืออยู่บ้านเราปานใดเนาะจ้า ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ได้ตามวัตมีวัตถุดิบ ตามตรงที่ เมนูของเราออกมาเนาะจ้ะ นี่ก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ชิมรสบัดทีนี้พี่น้องโรยผักแล้วเราก็ชิมรสเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้าวุ้นเส้นมันก็เริ่มจะอืดขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำหลายๆเนาะจ้ะ อืม โอเคจ้าพอแล้วจ้าพี่น้องจ๋า จบคลิปไอ้แกงวุ้นเส้นใส่ปลาทูเพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะขอบคุณอัน พี่น้องที่เขามาติดตามแล้วก็เขามารับชมคลิปด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าตุ๊กตาอุดรชาแนล ไอ้จบคลิปแกง ทำกับข้าวขอตัวไปกินข้าวกันเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย